เอายังอ่ะ
กดแล้วอ่ะ
ฮะ
กดไปแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่มาลดีฟค่ะ อยู่กับอีต้นข้าวค่ะ วันนี้ต้นข้าวมารับออฟฟี่
อ๋อพี่เมา
วันนี้ต้นข้าวแบบป่วยมานางไปฉีดสะโพกมา แต่ว่านางก็มารับเลย ดูเพื่อนแบบเพื่อนรักปะ
โป๊ะเบอร์ ปล่อยโป๊ะก็เพื่อ
ไม่จะพาเพื่อนมาตีชะนีชะนีหน้าปลวก
ใครอ่ะ
อีเมเม่
ไหนอ่ะ
อีดอก
อ้าวพี่ม่อนกลับแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้ อยู่มาลดีฟใช่ไหมคะ
เอาใหม่เลย
ไม่ต้องเอาใหม่ วันนี้อยู่มาลดีฟใช่ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเสม็ด จะไปเคาท์ดาวน์เสม็ดนะคะ ใครอยากไปเจอกันได้ค่ะ
เสร็จทุกรายนะคะไปเสม็ด
ไม่เสร็จ
แต่ต้นข้าวไม่ได้ไปนะคะต้นข้าวนอนอยู่บ้าน นั่งสปีดโบ๊ทไม่ได้เดี๋ยวสะโพกไหล
ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ใหญ่มากนะคะตากล้องน่ารักน่ารักของเรา
เออเมาอ่ะเมาชะนีเมางงมาก
บ๊ายบาย เจอกันมาลดีฟนะมาได้ กับเช้ากับเช้า